สวัสดีครับ ผมธงชัยนะครับ ที่ปรึกษาการขายนะครับ isuzu พระนครสาขารามอินทรานะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ปรับเบาะนะครับของ รถยนต์ isuzu All New นะครับ Mu-X รุ่นใหม่ล่าสุดกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวเบาะของ isuzu All New Mu-X รุ่นใหม่นะครับ จะเป็นเบาะ หนังนะครับ สังเคราะห์นะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ คู่หน้าเนี่ยจะทำงานด้วยไฟฟ้านะครับ ทำงานด้วยไฟฟ้า เบาะคนขับ ปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ ปรับเบาะอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับเบาะเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ ปรับเอนนะครับ สูงต่ำได้นะครับ นี่ฮะ8ทิศทางนะครับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ เข้าออกแล้วก็ปรับเอนนะครับตำแหน่งปรับอยู่ด้านข้างนะครับ ซ้ายมือของเบาะนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้จะพิเศษนะครับ เป็นวัสดุนะครับคูลแม็ก นะครับ คือลดสะสมความร้อนนะครับ ก็คือจอดตากแดดเนี่ยอุณหภูมิจะเย็นกว่าปกติของเบาะทั่วไปนะครับ แล้วก็พิเศษอีกอย่างของ ตัวเบาะตัวนี้นะครับ A-Vac นะครับ ก็คือ ลดการสั่นสะเทือนนะครับ ในเฉพาะเบาะ ผู้ ขับนะครับ แล้วก็มาดูตอน 2นะครับผม แถว 2นะครับ ตัวนี้ปรับได้ 40 60 นะครับ แถว 2 นะครับ ใช้แรงน้อยนะครับ ก็คือ one action ก็สามารถ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ จังหวะเดียวนะครับ นี่นะครับจะมีปุ่มทั้งซ้ายขวานะครับ ดึงให้สุดนะครับ ก็จะเป็นจังหวะเดียวนะครับ เบาะแถว 2 ตั้งฉาก 90 องศานะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ มี มือจับขนาดใหญ่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ขึ้นได้เลยนะครับ ใช้ได้หลากหลายนะครับ ฝั่งนู้น ก็ตัวนี้ปรับเอนได้ 22 องศา นี่ครับ นั่งสะดวกสบายแล้วก็มาพร้อม ที่พักแขน นี่นะฮะที่พักแขนแล้วก็ ใส่แก้วน้ำนะครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆ คือตัวเบาะของ Mu-X ที่เสียบเบลต์ใช่ไหมครับจะฝังอยู่ที่เบาะนะครับ ไม่เกะกะนะครับ ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ นี่ นะครับ เป็นไงฮะ ทำให้กว้างนั่งสะดวกสบายนะครับ นี่ นะฮะแล้วก็ แถว 3 ความพิเศษแถวเบาะแถว 3 นะครับ ลูกค้า สามารถปรับเอนได้อีก 22 องศานะครับ แล้วก็ การใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับ ใส่ของอุปกรณ์ นะครับสัมภาระได้เลยนะครับ จะไม่เสียพื้นที่นะครับไม่เกะกะด้วยนะครับนี่เป็นไงฮะ สะดวกสบายไหมครับ ใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับ นี่ฮะ ปรับเอนได้นะครับ นี่ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับลูกค้า นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลูกค้าก็สามารถ ขึ้นลงได้สองฝั่งนะครับ ก็ จะมีที่ นี่ครับปรับตั้ง นะครับ ใกล้ๆอย่างนี้แค่นี้เองครับนี่ครับ ตามมือผมเลยนะครับ ครับดึงให้สุดนะครับ นี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่เบาะแถว3ได้เลยครับ สะดวกสบายนะครับ หรือปรับเรียบอย่างนี้ก็ได้ นี่ นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายครับ นี่ นะครับ ความพิเศษของเบาะนั่งของ isuzu Mu-x นะครับ เป็นไงครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจอีซูซุพระนครสาขารามอินทรานะครับหรือว่า สนใจมาทดลองขับเราก็มีรถ test drive พร้อมนะครับลูกค้าติดต่อเข้ามาใน inbox เข้ามาได้หรือว่า02 946 4000 นะครับหรือว่าสอบถามผมส่วนตัวก็ได้นะครับอีซูซุป้ายแดงโอ๋พระนครนะครับเบอร์นะครับ083 030 3796 นะครับลูกค้า นะฮะก็ผมฝากติดตามเพจด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมา ให้ความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ